ยันถึงพระมหาเดชานุภาพ กวนตีหงสาวดีเฮานั่นจะขอเป็นไม้ถีมากกว่าจะเอาตับตานศึกสงครามข้างนี้บาดเจ้า
ขอเดชะพระบารมีหากไม้ถีนั่นจักสมพระเกียรติแล้วไส้สมเปิงควรที่จะยกพนางหน่อคำตะละแม่สีอุสาปายโขนี่เพื่อเป็นมิ่งมหิสีพญามังหลายตนเป็นเจ้านั่นเตอะ บ้านเมืองเขาจะมีดองเกี่ยวกันไปในภายหน้า จักว่าได้เป็นผลประโยชน์ตึงสองฝากฝั่งล้านนาและหงสาวดีว่าอันเดเตอร์บาทเจ้า ท่านทั้งหลายเห็นว่าสมเปิงดังอัน เขาก็ว่าสมเปิงดังอันตัวยเนอะ โมเฮาทั้งหลาย บัดนี้หมายมีว่าเฮาโปรดเจ้าราชา นครศรีสุธรรมหงสาวดี ขอประกาศฮือตั้นทั้งหลายในมหาสมาคมแห่งนี้ว่า ตนข้า ขอเป็นไมตรีต่อพญามังลาย โดยการยกตะละแม่ศรีอุสาปายโขนางมีจื่อผู้เป็นบุตรีแห่งข้า คือเป็นน้ำใจจากตะกงหงสาวดี ไปหอดถึงล้านนาประเทศ เพื่อได้ปองดองสืบกันแต่นี้ ไปเบื้องหน้า
ใจแม่ หาย ละลายแต่เสียง สุดสิ้นสำเนียง เสียงจากป่อเจ้า มืดมัว สีคีรีมนเศร้า หัวใจแม่เศร้า แตกสะ เจ้าน้องแม่บุตรี เทวีจากละ จักขาดห่มกังโพใส นับตั้งแต่นี้ จากมี ไผ่ไหน มาปาดลิ้นให้ ได้ตอม ลูกข้า แม่เลี้ยงถนอมตอมบ่ใหญ่กา บ่หันแล้วข้า ดวงใน ขอบคุณพระพุทธสุดโลกวิสัย ลูกพ้นภัย ยามไก่ จากบ้าน ขอบคุณพระพุทธสุดโลกวิสัย ลูกพ้นภัย ยามไก่ จากบ้าน
เรื่องลือนามว่างามยวดฟ้า เทพเทวาพัฒนาหอมอุ้ม แดนหงสากลิ่นกายา หอมฟุ้งข่าวหูถึงแดนดอยตุง เมืองการกรุงพญามังราย ป้อพญามังรายจึงได้ตกแต่งดา ทับถึงหงสา เมืองรามัน เจ้าฟ้าหงสาผูกไมตรีสัมพันธ์ พระนางสมานเจ้าฟ้าหงสากับพญามังราย จากรามันพระนางอุสาปายโค เมืองศรีสุธโม หงสาวดี สู่แดนล้านนากู้ฟ้า บารมี นางแก้วสลีมิ่งมณีมังราย ธรณีนี้เป็น พยาน พุทธสถานสมเป็นอากาลิโก พระนางจึงอุสาปายโค ตั้นตั้งนะโมมาแต่งวัดมิ่ง
หมู่ตัวตั้งหลาย ฟังเฮาตนเป็นเจ้าฟู เนอ ยามนี้ เฮาได้มิ่งมหิสีเมียแปง จากนครตะกงหงสาวดี ขอหมู่เฮาตั้งหลาย จุงขาบนบสาสวัสดีนางตนมีจื่อผู้นี้ แล้วจะได้อยู่ดีตีขา เจริญวัฒนาทุกสิ่งทุกประการแต่แล
ดูก่อนพระราชามหายศสีสง่าฟ้าเจียงไฮ้ ข้าเจ้านี่หนาขอบูชาพระบาทเป็นเจ้าตีมีไมตรีต่อสุธรรมวดีตะกุ้งหงสานคร นับเป็นบุญของข้าเจ้าแล้วตีได้มาอยู่ใต้ร่มบรมโพธิสมภาร ก่อนจะนบสากราบไหว้วันตาข้าบาทเจ้า ด้วยการตียังบอกเกยทำการอันเป็นประโยชน์แก่มหานครล้านนาแห่งนี้ ยังหาได้เป็นตีสมควรกราบไหว้แก่อนาประชารา มาบัดนี้ข้าบาทเจ้าได้ตั้งใจน้อมมโนใน จากกระทำการในสิ่งที่เป็นประโยชน์แห่งพระพุทธศาสนา คือการได้กระทำกรรมสร้างศาสนสถานวิหารธรรมเพื่อการแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถิตไหว้พระอารามหนึ่ง จึงจักเป็นประโยชน์แก่ไพร่ฟ้าทั้งหลาย บัดนี้ หมายมีเอาสถานที่แห่งนี้เป็นจุดห่วมแห่งแต่งสร้างพระอารามแห่งข้าบาทเจ้าด้วยความตั้งใจ ขอฮือธาราอานิสงส์นี้ จงกลับคืนไปสู่พระมหาสวามีข้าบาทเจ้าพร้อมทั้งบริวาร จากนี้ไปหน้าแต่แล
<laughs> ขอพระพรชัยมงคลคาถาพุทธรรมสังฆาคือมาอยู่เฝ้า ทีฆายุโกมหาราชเจ้าพระทรงผ่านเผ่าเหนือเก้าเกสีขอทูลพระขวัญมันยืนยาว สืบร้อยสาวพันแสนปีพระพลานามัยโรคภัยป้ายนี้พระบารมีเดชาแผ่กว้าง พรชัยมงคลคาถาพุทธรรมสังฆาคือมาอยู่เฝ้า ทีฆายุโกมหาราชเจ้าพระทรงผ่านเผ่าเหนือเก้าเกสีขอทูลพระขวัญมันยืนยาวสืบร้อยสาวพันแสนปีพระพลานามัยโรคภัยป้ายนี้พระบารมีเดชาแผ่กว้าง พรชัยมงคลคาถาพุทธรรมสังฆาคือมาอยู่เฝ้า ทีฆายุโกมหาราชเจ้าพระทรงผ่านเผ่าเหนือเก้าเกสีขอทูลพระขวัญมันยืนยาวสืบร้อยสาวพันแสนปีพระพลานามัยโรคภัยป้ายนี้พระบารมีเดชาแผ่กว้าง พรชัยมงคลคาถาพุทธรรมสังฆา นับการผ่านผัน นับวันผ่านไป พระอารามอันศักดิ์สิทธิ์มิ่งเมืองแห่งนี้ ยังได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แห่งมหาเทวีอัวหมิ่งจอเมืองเทพคำคาย ผู้เป็นพระมารดาของพญามังรายมหาราช พระนางได้มากระทำถือศีลเจริญภาวนา ทุกวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6ของทุกปี และยังได้มากระทำพิธีจุดประทีปสุยสาย สักการะพระพุทธศาสนา ศาสนาพระพุทธเจ้าตึงห้าพระองค์ ในค่ำคืนขึ้น15 ค่ำเดือนนี้ หรือว่าป่าเวณียี่เป็ง บ่ได้ขาดตลอดพระชนชีพ สมเจตนาแห่งแต่ละแม่อุสาปายะโขแล้ว ที่พระนางได้สัจจะอธิษฐานพาธนาว่าจะบำเพ็ญประโยชน์ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ จึงจักให้ไผ่ฟ้าคนเมืองได้กราบไหว้พระองค์อย่างแน่สนิทมโนในสำนึก สองกษัตริยา แห่งมหาราชเจ้ามังลาย นางหนึ่งเป็นมิ่งมหิสี นางหนึ่งเป็นมิ่งมหาชนนีนาเจ้า สองนางเลิศล่ำแล้วสุดโป้นปันนานา